สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ ซิส เฮริณน์ โคกับ Channel นี้นะคะ Fairy Sista วันนี้เราก็มาเล่นเสี่ยงไพ่ทำนายความรักกันอีกนะคะ ก็ไปดูกันว่า Energy ของเขาคนที่อยู่ในใจคุณคนนั้นเนี่ย ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง และวันนี้คำถามที่ซิสอยากจะถามให้กับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป นะคะ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูไพ่ชุดใหม่ที่ซิสได้มานะคะ อยากมาเปิดมากเลยดูกันค่ะว่าพลังงานคลิปนี้เป็นของใครนะ คลิปนี้มีมาเพื่อใครในวันนี้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป โอเค ตอนนี้คุณไม่หือไม่อือกับอะไรเลยนะคะ เหมือนกับว่าปิดรับทุกสิ่งปิดกั้นทุกอย่าง ฉันอยากอยู่กับตัวเอง ฉันอยากจะใช้เวลากับตัวเอง และออกแนวเหมือนกับว่า คุณไม่สะดวกใจที่จะอยากจะเปิดชีวิต เปิดใจ เปิดตัวเองให้ใครเข้ามาหรือเอื้อเฟื้ออะไรใครในเวลานี้นะคะ ออกแนวขออยู่คนเดียวเงียบๆตามลำพังนะคะ เหมือนมีโอกาสรอคุณอยู่ตรงหน้านะ แต่คุณยังไม่พร้อมที่จะรับมันหรือยังไม่ เหมือนยังไม่ถึงเวลาขอเวลาอีกหน่อย ฉันยัง healing ตัวเองอยู่ ฉันกำลังคิดอยู่ ฉันกำลังอยากอยู่คนเดียวเงียบๆตามลำพังจริงๆเลยนะ มันเป็นสี่เหรียญออกมาหนึ่งไม้กลับหัวนะคะ แล้วก็แปดถ้วย เป็นลักษณะอาการของคนที่รู้สึกว่า ตอนเนี้ยไม่อยากสุงสิงกับใคร ไม่อยากพบเจอผู้ใด ไม่อยากทำอะไรนะคะ และอาจจะมีความรู้สึกที่คุณ ไม่อยากปลดปล่อยออกมา อาจจะเป็นความรู้สึกหวง ความรู้สึกห่วง หรือความรู้สึก เป็นเจ้าเข้าเจ้าของใครบางคนที่อยู่ในชีวิตคุณนะคะ และคุณไม่สามารถปล่อยเขาไปได้ง่ายๆ และตอนนี้เหมือนคุณเองก็ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองแบบ ได้ เปิดใจเรียนรู้พบเจออะไรใหม่ๆนะคะ คุณหลีกเลี่ยงที่จะพบกับ สิ่งที่รอคุณอยู่ตรงหน้า ซิสเห็น energy ประมาณแบบนั้นนะคะ ไม่ specific ไม่ ไม่ ไม่ใช่ประเด็นเพียงแค่เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้นนะ อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ หน้าที่การงานอื่นๆใดๆในชีวิตนะคะ คุณออกอารมณ์แบบ ฉัน ยังอยากเป็นตัวของตัวเอง ฉันอยากมี area ของตัวเอง ฉันอยากทำในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันอยากยังอยากคิดอยากรู้สึกแบบที่ฉันเป็น ที่ฉันรู้สึกนี่แหละ ฉันยังไม่อยากปล่อยมันไป อารมณ์นั้นนะคะ และตอนนี้ใครทักท้วงอะไรคุณก็ไม่ได้ด้วยนะ ออกแนวเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ทำหูทวนลมไปอย่างนั้นเอง อารมณ์นั้นนะคะ ไม่อยากทะเลาะไม่อยากมีปัญหาแต่ก็ไม่รับฟังนะ energy นี้ ทีนี้ไปดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะ คุณกำลังตัดสินใจกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มันมีแต่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจนคุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะ ซิสเห็นแบบนั้นนะ แล้วก็เป็นเรื่องของความไม่เท่าเทียมในความสัมพันธ์ ไม่เท่าเทียมในความรักนะ อาจจะมีใครเป็นฝ่ายให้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 อยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายก็เป็นฝ่ายรับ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 อยู่ฝ่ายเดียว อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ แต่เป็นเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะ ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ balance กันในความสัมพันธ์นี้ และคุณรู้สึกว่า มันไม่ ไม่โอเคอะ เหมือน เหมือนเรา ไม่ได้ energy กลับมา แล้วมันหนักไปในทางด้านใดด้านหนึ่ง แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ balance นะคะ คุณอาจจะรู้สึกหนักเกินไป เสียใจเกินไป หรือคุยอะไรไปก็ไม่เข้าใจกัน เกิดการทุ่มเถียงทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆ มีการงัดข้อกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ซิสเห็นแบบนั้น The Moon ออกมานะคะ แปดเหรียญกลับหัว ซิสมองเห็นเหมือนกับว่า ทั้งคุณทั้งเขานะคะ อยู่ในจุดของคนที่ ไม่สามารถทำงานทำการได้ในเวลานี้ มันเหมือนไม่มีโฟกัส มันเหมือนไม่มีสมาธิ ไม่มีสติอยู่กับตรงหน้านะคะ ทั้งทั้งที่ก็มีเรื่องราวให้รับผิดชอบมากมายนะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกหวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็นไป แล้วก็ดูเหมือนกับว่า ต่างฝ่ายต่างยืนยันที่จะเป็นตัวของตัวเองในจุดที่ตัวเองเป็นนะคะ ซิสเห็นแบบนั้น เคยเป็นคนอย่างไรก็จะเป็นคนอย่างนั้นต่อไป แต่ในขณะเดียวกันก็รู้ดีแหละว่าในความสัมพันธ์นี้มันหวั่นไหวมากๆนะคะ มันมีความเปราะบาง มันมีความไม่เที่ยง มันมีความไม่แน่นอน แล้วก็ผ่านทำให้หน้าที่การงานสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลานี้ในชีวิตตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับจับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่ค่อยมีสติ เอ่อ ใจลอย คิดแก้ปัญหา เอ่อ คือเหมือนกับพอความสัมพันธ์มีปัญหา คุณก็ไม่สามารถที่จะมีสติจดจ่ออยู่กับในเรื่องของหน้าที่การงานที่คุณทำได้ในเวลานี้นะคะ ซิสมองเห็นตรงนั้นนะ Six of Cups ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันอยู่เลยในเวลานี้นะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงเขาและเขาก็กำลังคิดถึงคุณในช่วงเวลาที่สวีท มีความสุข ดูแลเทคแคร์รักใคร่ในช่วงเวลาดีๆ โมเมนต์ดีๆนะคะ และคุณก็รู้ดีแหละว่านี่คือความรัก นี่คือความสัมพันธ์ นี่คือประสบการณ์ที่คุณกับเขาได้มีร่วมกันนะ มันเหมือนกับว่าทั้งเขาและคุณเนี่ยเวลาได้อยู่ด้วยกันนะมันก็มีช่วงเวลาดีๆที่ทำให้เกิดการตื่นรู้ทำให้เกิดการ healing ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของกันและกันนะคะต่างฝ่ายต่างมีส่วนที่ช่วยในการดูแล take care เยียวยาจิตใจซึ่งกันและกันแล้วมันก็เกิดเป็นความรักเป็นความผูกพันเป็นความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในใจทั้งสองคนและต่างฝ่ายต่างก็รู้กันอยู่แก่ใจว่านี่แหละคือคนที่ทำให้ฉันมีความสุขนี่แหละคือคนที่เข้ามา เปิดโลกทัศน์อะไรใหม่ๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของฉันเหมือนกับปลุกใจของเขาให้รักขึ้นมาได้อีกครั้งปลุกใจของฉันให้กลับมามั่นใจในความรักได้อีกครั้งว่าความรักนั้นมีอยู่จริงแต่มันก็ยังไม่วายมีปัญหาในในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ หรือสิ่งที่เราคาดหวังจากเขาเราไม่ได้แต่สิ่งที่เขาคาดหวังจากเราเขาก็ไม่ได้มันเหมือนเป็นความคาดหวังที่ต่างฝ่ายต่างมีให้กันไม่ตรงกันนะคะที่หกเหรียญออกมากลับหัวอย่างนี้นะ มันก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งทั้งๆที่จริงๆแล้วรักกันและหวังดีต่อกันนะคะซิเห็นแบบนั้นนะ เก้าไม้ออกมาเห็นว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ยังไม่ล้มเลิกยังไม่ละเลิกนะคะแม้ว่ามันจะมีความ บาดหมางขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความเอาแต่ใจนะหรือมีความ เหมือนกับเหนื่อยอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความเหนื่อยมีความรู้สึกว่า อยากเอาชนะกันและกันน่ะนะจะเห็นอย่างนั้นนะแล้วคุณเป็น King เหรียญเขาเป็น King of Pentacles ออกมาแต่ออกมาคนละคนละล็อตนะมันเหมือนกับว่า คุณและเขาก็ต่างเป็นตัวจริงของกันและกันนั่นแหละนะ แต่ว่ามีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในเวลานี้และซิสมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณคุยกันดีๆไม่ค่อยได้และอาจจะเงียบกันไปโดยไม่ค่อยคุยกันเหมือนเดิมนะคะคุยกันก็อาจจะแบบพอขอไปทีแต่ไม่เปิดใจคุยกันไม่เห็นถึงการสื่อสารกันแบบซินเซียตรงไปตรงมาเพราะว่าพูดกันทีไรก็ขัดแย้งกันทุกทีหรือทะเลาะกันทุกทีหรือประชดประชันกันทุกทีซิสเห็นแบบนั้นนะคะห้าไม้ออกมาห้าดาบออกมาให้ซิสเห็นนะ ใครที่อยากเรียนในเรื่องของการ healing ชีวิตและจิตใจนะคะมันเป็นรากเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตให้เต็มประสิทธิภาพนะคะใครที่รู้สึกว่าติดขัดในความสัมพันธ์ใดๆในหน้าที่การงานที่ มันเหมือนเราจะเติบโตไประดับหนึ่งแล้วแต่เราก็ยังมีปัญหาอยู่ ประเด็นเลยนะคะคือคุณมีรากบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ที่คุณยังไม่ได้ healing ตอนนี้ซิสเปิดคอร์สสอน Timeline Healing แล้วนะคะไปดูรายละเอียดได้ที่ชุมชนนะคะและรีบมาลงทะเบียนเรียน Early Bird ตอนนี้มีราคาพิเศษให้นะคะภายในเดือนนี้นะคะให้คุณรีบตัดสินใจเพื่อที่จะพบกับชีวิตใหม่การตื่นรู้และการ manifest หรือการ เสกสิ่งที่คุณปรารถนาใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะซิสจะมีบรรยายอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ให้คุณเข้าใจได้ในคอร์สของซิสนะคะ ไปดูรายละเอียดกันได้ที่ชุมชนนะคะ ในทุกๆความสัมพันธ์นะ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณต้องเรียนรู้ และถ้าคุณไม่ปลดปล่อยหรือไม่เคลียร์มันนะคะ คุณก็จะดึงดูดแต่ความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมๆ เป็นแพทเทิร์นเดิมๆ แม้กระทั่งตัวเราเองก็ยังทำพฤติกรรมเดิมๆที่ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาด้วยนะคะ The Star ออกมาให้เห็นแต่เป็น The Star กลับหัวนะคะ The Hermit ออกมาก็กลับหัว สามไม้ออกมา ตอนนี้คุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เหมือนคุณไร้ความหวัง เหมือนคุณปล่อย ปล่อยเวลาทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับรู้สึกว่าคิดไม่ออก บอกไม่ถูก คิดไม่ตก ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี ไม่รู้จะทำยังไงดี กับตรงนี้เวลานี้ตอนนี้นะคะ และเขาเองก็เช่นกัน เหมือนกับ energy ของคุณตอนนี้ต่างฝ่ายต่างรอ รอนะคะ แล้วก็รอแบบ ไม่รู้รออะไร ยังไม่เจอประเด็นที่เหมือนกับว่าต้องแก้ ต้องหวัง หรือจะเซตให้มันเป็นเป้าหมายอะไรดีกับความสัมพันธ์นี้ ทุกคนดูเหมือนเรื่อยๆ แล้วเหมือนกับว่า อ่ะ จะเป็นอะไรก็ปล่อยมันเป็นไปตามยถากรรม มันเป็นอารมณ์นั้นนะคะ แล้วก็ได้แต่รอคอยว่าใครจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ใครจะเป็นฝ่ายทักก่อน ใครจะเป็นฝ่ายขอโทษก่อน ใครจะเป็นฝ่าย อ่า รื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ก่อน ซีเสตอารมณ์นั้นนะคะ The Tower ออกมากลับหัวนะ ถ้าคุณถามว่าความสัมพันธ์นี้จบลงหรือยัง เลิกรากันจริงๆ หรือยังทะเลาะกันไปเนี่ย หักกันจริงๆ หรือยังนะคะ ซิสบอกว่ายังนะ มันเป็นเพียงแค่สภาวะของคนที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ อืม มันเป็นความพยายามอยากจะเอาชนะ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกว่ามันขาดวินัยนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนกับว่าหลุดอะ หลุด อารมณ์หลุด เอ่อ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ เกิดความฉุนเฉียวใน ในเวลานั้น เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดในเวลานั้น แล้วก็ อุ๊ย เผลอไปแล้ว ด่าไปแล้ว หรือแบบ อุ๊ย เผลอไปแล้ว พูดไปแล้ว อะไรแบบนั้นนะคะ ซิส ซิสเห็นถึงความไม่ตั้งใจที่นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง หรือความพังที่เกิดขึ้น ซึ่งความพังนั้นมันเป็น มันเหมือนกับว่ามันยังไม่ใช่ความพังแบบจริงๆจังๆนะคะ มันเป็นแค่ชั่วคราวนะที่เกิดขึ้น The World ออกมานะ หนึ่งเหรียญออกมานะคะ แต่กลับหัว ตอนนี้คุณไม่มั่นใจอ่ะ เหมือนกับว่าเขาเองก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณยังชอบเขาอยู่ไหม คุณยังให้โอกาสเขาอยู่ไหม เขายังเป็นความสุขของคุณอยู่ไหม ซิสเห็นถึง โลกทั้งใบของเขาดูมันมืดครึ้มนะคะ มันมืดครึ้ม มันเหมือนกับว่าเขาไม่มั่นใจความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าจะไปกันต่อหรือเปล่า คุณเทเขาหรือยัง คุณยังจะให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่านะ แล้วไปดูว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้เสียใจนะ เจ็บปวดแบบสามดาบออกมาร้องห่มร้องไห้นะคะ ออก The Worm เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะของเด็กนี้ หมายเลข ยี่สิบสอง มันเป็นเรื่องของความบาดเจ็บ ที่มาจากครอบครัวที่มาจากวัยเด็ก ซิสไม่ได้พูดไปเองนะคะ สามดาบ มันเหมือนกับว่าคอร์สที่ซิสทำขึ้นเนี่ย เพื่อที่จะตอบโจทย์ใครบางคนที่มาฟังคลิปคลิปนี้นะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะรู้ตัวว่าคุณมีความบาดเจ็บที่ฝังลึกอยู่ในชีวิตที่มันเป็นเหมือนกับ อ่า ความบาดเจ็บในวัยเด็กที่สะสมมาในชีวิตโดยที่คุณไม่เคยปลดปล่อยมันออกไป หรือคุณอาจจะเคยไปปลดปล่อยมันแล้วด้วยวิธีต่างๆนานา แต่ว่ามันยังติดอยู่ในชีวิตมันยังไม่หลุดนะคะ มันเป็นเหมือนความรู้สึกที่คุณขาดความมั่นใจว่าตัวเองมีคุณค่าที่ที่จะได้รับความรัก หรือขาดความมั่นคงทางอารมณ์ทางจิตใจนะคะ เวลาคุณไปมีความสัมพันธ์ไหนๆ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันจะทำให้มีปัญหาตามมาในเรื่องของความไม่มั่นใจไม่สีเขียว ทั้งเราไปสร้างปัญหาให้เขา ทั้งเขามาสร้างปัญหาให้เรา ทั้งคุณไปดึงดูดเอาคนที่คล้ายๆคุณเข้ามา ซิสเห็นแบบนั้นนะคะ และความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป เขาจะเอายังไงต่อไป ซิสมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองก็เจ็บปวดกับตรงนี้นะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างมีเหมือนกับรากของความขมขื่นในเรื่องคล้ายๆกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ที่อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่ของคุณนะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป Queen of Cups ความรักนะคะ ยังมีอยู่ ยังอยู่ตรงนี้ในที่ที่รู้สึกว่าบาดเจ็บเนี่ยนะ คุณยังมีความรักให้กับตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่าคุณมองไม่เห็นความรักนั้น มันเหมือนถูกบดบังไปด้วยความเจ็บปวดหรือความรู้สึกที่มันเนี่ยเหมือนดวงตาคู่นี้แล้วมีหยดน้ำตาอยู่ตลอดเวลานะคะ ความทุกข์มันกลบเกลื่อนความรักที่คุณมีนะคะ หรือในความสัมพันธ์นี้มันมีความรักอยู่แต่ความทุกข์หรือความหม่นหมองในหัวใจในจิตวิญญาณของคุณทั้งสองคนเนี่ยมันบดบังความรักนี้ไว้ Five of Pentacles ออกมามันเหมือนเป็น ช่วงเนี้ยในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปซิสมีความรู้สึกว่ามันมีความทุกข์นะคะ แล้วมันก็ออกมาสองดาบมันเหมือนกับว่าต้องเลือกทางไหนจะซ้ายหรือขวา มันสามารถออกได้ทั้งสอง choice ออกได้ทั้งสองกรณี อาจจะเลือกที่จะเลิกคบกัน อาจจะเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ หรืออาจจะเลือกที่จะซ่อม ซ่อมความสัมพันธ์นี้ ซ่อมแบบไหน ซ่อมแล้วจะเป็นอย่างไร ซิสขอดูนะคะ สี่ถ้วย มันยังมีความบ่ายเบี่ยง มันยังมีความไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับความช่วยเหลือ ไม่ยอมรับความรัก ไม่ยอมรับ สิ่งที่เหมือนกับจักรวาลยื่นถ้วยมาให้นะคะ ไพ่สี่ถ้วย แล้วก็หันหลังให้ เหมือนกับตาใจยังไม่เปิด ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ซิสขอส่งพลังใจดีๆไปให้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเปิดใจที่จะยอมรับความช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นความช่วยเหลือจากใครก็ได้ที่อยู่รอบๆตัวคุณ หรือคนที่คุณเชื่อถือไว้ใจเป็นคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ได้หมดนะคะ แต่มันเหมือนการเปิดรับความช่วยเหลือ ตัดสินใจที่จะเรียนรู้ถ้วยใบนั้นนะคะ ที่เห็นแบบนั้นนะ เราอาจจะช่วยตัวเองมาเนิ่นนานแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องของสิบเหรียญ เป็นเรื่องของครอบครัว และซิสมีความรู้สึกว่า ถ้าคุณปลดปล่อยอะไรบางอย่างไปนะคะ ที่อยู่ในใจคุณเนี่ย ให้มันเหมือนกับว่าเพชรที่อยู่ในใจคุณ จักระที่อยู่ตรงกลางหัวใจคุณ หรือการตื่นรู้ของคุณเนี่ย ได้ถูกเปิดออกนะคะ ความสมบูรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครอบครัวหน้าที่การงานแบบสิบเหรียญเนี่ยจะตามมา เพียงแต่ว่าคุณต้องหันหน้าให้ถ้วยนี้ไม่หันหลังให้ถ้วยนี้ มันเป็นการตัดสินใจเลือกของคุณ ซึ่งมันส่งผลถึงตัวเขาคนนั้นนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยขึ้นอยู่ที่คุณด้วย แม้ว่าจะเป็นเรื่องของคนสองคน แต่ในความสัมพันธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่คนคนเดียว ถ้า energy เราเปลี่ยนคู่เราก็เปลี่ยนด้วย ซิสบอกคุณได้แบบนี้นะคะ และวันนี้การอ่านไพ่ชุดนี้ก็จบลงแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าใช่ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกซิสด้วยว่าใช่ตรงไหน และขออวยพรให้คุณโชคดีได้รับการปลดปล่อยตื่นรู้กันทุกๆคน และมีความสุขกันทั่วหน้านะคะ วันนี้ซิสไปละค่ะ สวัสดีค่ะ